ฮ่านกแต่ก็ทิ้งถังขยะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว นี่กูเข้าผิดห้องอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย ไม่ผ่านไม่ผ่าน ไม่ผ่านเลยว่ะ ไม่ผ่าน กูให้ศูนย์เลยอะกูไม่ผ่าน เอาให้กูให้ศูนย์เต็มร้อยอะเออกูมึงไม่ผ่านเลยในการหลอกคนเนี่ย กูไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน เออโอ
Welcome and congratulations on getting a job at the Robloxian Hospital. Patients will arrive soon, and your job is to help them by giving them what they request. Good luck.
ขอบใจ
My stomach hurts. Can I get medicine too?
โอเค ได้ไปยาหมายเลขสองไป คือ นี่เราเปลี่ยนอาชีพมาหลายอาชีพแล้วนะ
Thanks.
ไม่รู้สักทีเลยอะไม่รู้ว่าผีแม่งนี่แหละไอ้เหี้ยเฮ้ย เอาอยู่น้ำแม่งมาจากไหนเนี่ย แม่งเอ้ยมันอยู่น้ำแม่งมาจากไหนเนี่ย โอเค กวาดน้ำเรียบร้อยแล้ว
My
เอาไปกินไป กินให้อร่อยนะครับ
Thanks.
เออ
Breaking news.
อ๋อ
Multiple local residents have reported seeing an unknown entity. It is believed to be dangerous around humans. If you think you saw this entity, call nine one one immediately and hide.
โอเค สิ่งมี ชีวิตอีกแล้วเหรอ นี่กูต้องมาหนีฆาตกร แล้วก็กูต้องมาหนีผี แล้วกูต้องมาหนีเหี้ยอะไรอีกเนี่ย เฮ้ย ออกไป
Thanks.
ไปทำความสะอาดห้องน้ำเหรอ โอเคได้ นี่เวลาไปทำความสะอาดห้องน้ำกันแล้ว นี่ห้องน้ำกูสกปรกขนาดนั้นเลยเหรอวะ นี่เราไม่ได้ทำความสะอาดห้องน้ำมากี่ปีแล้วถึงมีแมลงสาบเยอะประมาณห้าสิบล้านตัวได้ เอ่อ ใครไม่ชอบแมลงสาบขอโทษนะครับ คือใครก็แมลงสาบก็ปัดข้ามได้เลยนะครับ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกำลังกูกำลังเอ่อเตือนท่านผู้ชมอยู่เลยว่า ถ้าใครกลัวแมลงสาบให้กดข้ามไปเลย แล้วอยู่แบบใครเอาก้อนอิฐมาปาใส่กระจกวะแล้วอยู่แบบผีแม่งจะสแกนตรงนี้กู เอ่อ อันนี้กูเดานะ ผีมัน jump scare ตรงนี้ แต่กูไม่เห็นอย่างกูกำลังมองแบบมองไปทั่วๆเลย แล้วอยู่แบบผีแม่ง jump scare ตรงนี้ เออ พี่ ผี ไม่ เออ ถ้าไม่ว่าอะไรขอ jump scare มาอีกทีหน่อยได้ไหม คือกูไม่เห็นอะ แต่ที่แน่คือกูไม่ กูไม่ให้อภัยมึงแน่นอนเพราะว่ามึงเอาอิฐมาปาใส่กระจก กระจกพังเลย เพราะมึงคนเดียวเลย เฮียแล้วบอกว่ามึงไม่ตายดีแน่ไอ้เฮีย
My stomach hurts. My head hurts.
อ้าวเองอีกแล้วเหรอ
Give me medicine one. Thanks.
เออ วันที่สองไม่ใช่คืนที่สอง ทำไมผ่านมาวะมาไวจังวะอยู่ๆแบบก็ตัดให้เลย
My stomach hurts. Can I get medicine too?
ยาหมายเลขสอง
Thanks.
อืม หยิบปืนไม่ได้หยิบไม่ใช่หยิบปืนได้ไหมเออหยิบได้แต่ต้องเสียตังค์สี่สิบเก้า Robux เออถ้าแบบนี้นะถ้ามีปืนน่าจะดีนะ จะได้ยิงแบบยิงผีแบบซักเอาให้ตายแบบไม่ต้องได้บุตรได้เกิดอะเออ แล้วก็ให้ทำอะไรเอาถังขยะไปเอาขยะไปทิ้งโอเค เออ อ้าวสวัสดีครับคุณลูกค้า
And three.
ยาหมายเลขสาม โอเคเอาไป
Thanks.
มาเป็นยังดอก เออ
Citizens are reporting that the entity continues to terrorize people. Multiple murder incidents have been tied to this entity. It is very aggressive.
เจอตัวหน้าไอ้ ตัวผีอย่าเข้า
You should not approach it at any cost.
ใกล้มัน โอเค ไม่เข้าใกล้ครับแต่จะเอาปืนลูกโม่มายิงแม่งอะ
My throat hurts. I'll take medicine three.
โอเค
Thanks.
ยาหมายเลขสองโอเค
Thanks.
อ่า แล้วคือจะเออ เอายาให้แล้วไม่จ่ายตังค์นะเออโรงพยาบาลนี่ดีเว้ย คือแบบขอยาไปขอแบบขอยาหมายเลขสามครับแล้วไม่ต้องจ่ายตังค์เลยนะ <laughs> แล้วจะว่าไป เพื่อนร่วมงานกูที่เหลือมันหายไปไหนวะ กูว่าแม่งอู้งานแน่ๆเลยวะ กูต้องมาทำงานคนเดียวอีกเออ สุดยอดไปเลยทำความสะอาด เอ่อทำความสะอาดโรงพยาบาลอีกเออจ่ายยาให้ผู้ป่วยอีกเออ โอ้
My throat hurts.
สวัสดีฮะ
I'll take medicine three.
เอาไป
Thanks.
อ่ะฮะ อู้มีแฟนตาด้วยกดได้ไหม อะไรนะเดี๋ยว โยนนกที่ตายไปทิ้งในถังขยะอ้าวเมื่อกี้กูตกใจนึกว่าเมื่อกี้เสียงอะไรเมื่อกี้ตกใจนึกว่าเสียงผีมาหลอกอ๋อเสียงนกตาย ฮ่านกตายก็ทิ้งถังขยะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวนี่กูเข้าผิดห้องอะไรเนี่ย โอ้มีห้องน้ำด้วยโอ้มีถั่วส้วมด้วยโอ้โหเกมสมจริงดีมากเลยท่านผู้ชมฮะแต่ที่แน่ๆคือ กูรู้นะมึงเตรียมไหนเหี้ย ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านเลยว่ะไม่ผ่านกูให้ศูนย์เลยอะกูไม่ผ่านเอาให้กูให้ศูนย์เต็มร้อยอะเออกู มึงไม่ผ่านเลยในการหลอกคนเนี่ยกูไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน โอ้ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านโอ้หลอกคนใช้ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านหลอกคนใช้มาไวกันจังวะ
Thanks.
คือที่สาม โอ้
My stomach hurts. Can I get medicine too?
ยาหมายเลขสามจัดไปครับ
Thanks.
เสียง เสียงหนู เจอรี่มึงอีกแล้วเหรอ มึงมามึงมาบ่อยมากเลยนะเวลามันเล่นแบบนี้ที่เจอหนูแบบอยู่ๆแบบหนูเสกมาได้อะ อยู่ๆหนูก็โผล่มาโดยไม่มีเหตุผลหาอะไรเลย โอ้ กดดิเออกดละ เก็บแล้วหนึ่งกดแล้วกดแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วโอเคเรียบร้อย สวัสดีครับคุณลูกค้า
My throat hurts. I'll take medicine three.
อยากหมายเลขสามจัดไปครับ
Thanks.
ไม่เป็นไรครับ
Entity is still on the loose. Many mass murders have occurred and law enforcement has not been able to locate it. It appears to roam around hospital areas, so if you live near one, please try to find somewhere safe for now.
อ้าว แล้วกูอยู่โรงพยาบาลด้วยนะ ไม่ใช่กูอยู่โรงพยาบาลด้วยไงทำไงดีวะ
My throat hurts. I'll take medicine three.
เออท่านผู้ชมครับขออภัยขอประทานอภัยจริงๆนะครับพอดี อาจจะลิ้นพันหน่อย แล้วก็อาจจะดูวุ่นๆหน่อยนะครับคือ
Thanks.
เริ่มง่วงแล้ว
My head hurts. Give me medicine one.
โอเคจัดไป
Thanks.
เฮ้ยเวลาจะเคาะประตูมึงเคาะเบาๆหน่อยมึงเคาะดังเหมือนมึงปวดขี้อ่ะใจเย็นๆเออ วิ่ง ใครบอกให้วิ่งวะโอ้ สงสัยน่าจะเป็นคนไข้คนเก่าแน่นอน คนไข้คนเก่าน่าดูทรงน่าจะเป็นเด็กด้วยเด็กแบบ เด็กอันธพาลน่ะ ความสะอาดครบยังน่าจะครบแล้ว
My head hurts.
มึงเป็นอะไร ดูทรงดูว่าจะมี อะไรเกิดขึ้นครับ
My stomach hurts. Can I get medicine too?
ทู
Thanks.
ไอชื่อนี่เขาขยันตัดไฟกูเหลือเกินเนาะโอ้ที่แน่ๆซ่อม ซ่อมก่อน เกียร์รัน มาถึงที่นี่วิ่งกลับไปที่โรงพยาบาล อ้าวสวัสดี กูรอกูรอให้มึงได้ได้ตูตูกูอยู่เนี่ย ทำไมท่าวิ่งที่มึงไล่ล่ากูทำไมมึงดูเหนื่อยๆอย่างนั้นไม่รู้เลยเฮีย มึงดูเหนื่อยใจนะ
Thanks.
คืนสี่อ้าว มีคืนใหม่มาว่ะ เดี๋ยว นี่ผ่านมาคืนสี่ทำไมมันสกปรกแบบนี้วะ เออ ไอผีน่าจะตัวดีแน่ๆเลยสงสัยผีน่าจะไม่มีที่ไปเขาก็เลยมาอาศัยอยู่แถวโรงพยาบาลแล้วก็อาศัยที่นี่สักประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงได้แล้วก็ ไป ไปแล้วไม่มาอีกเลยอะ
My throat hurts. I'll take medicine three. Thanks.
It is safe now. The entity is gone.
ไอเหตุ แอนติตี้อีกต่อไปเหตุการณ์ในโรง พยาบาลหายไป
It is no longer a threat. You may roam as you wish.
มันไม่ได้อยู่ในภัยคุกคามอีกต่อไปคุณสามารถเดินได้ในตามที่คุณ ต้องการ
My stomach hurts. Thanks.
เออกี่โมงแล้ววะ ดูทรงเที่ยงคืนกว่า โอเค นี่เรามาขายยาเที่ยงคืน
My stomach hurts. Can I get medicine too?
แล้วควรหาอะไรกินยาตอนเที่ยงคืนวะ
Thanks.
อะไรวะ ใครทำพังวะ เออผีกูขออนุญาตสอนอะไรมึงหน่อยนะเวลาที่มึงจะหลอกใครคนนั้นคนนี้มึงอย่าทำลายข้าวของทรัพย์สินทางราชการของเขานะเว้ยคือมึงจะหลอกใครก็ได้ได้นะเว้ยแต่มึงอย่าทำลายข้าวของทางทรัพย์สินทางราชการแค่นั้นแหละอย่าทำลายข้าวของแค่นั้นคือเอาง่ายๆน่าจะแปลง่ายๆคือเออโอ้โหประตูพังอีกแล้วไอ้บอสต้องฆ่าฉันแน่ๆเลยแบบนั้นโอเคโอ้ไม่ใช่เสียงทำไมกูดูหน่อยอย่างนี้เลยไอ้ยี่ตื่นดิตื่น
My throat hurts. I'll take medicine three. Thanks.
เอาถังขยะไปทิ้งอีกแล้วนะครับผม <laughs> มองซ้ายมองขวาด้วยนะครับเวลาข้ามถนนมองซ้ายมองขวาแล้วก็มองซ้ายแล้วก็ข้ามไปเออไอพี่เฮียมึงทำอะไรของมึงเนี่ยมึงรู้หรือเปล่าเขาลื่นฉี่ตัวเองตายเขาไม่ได้หลอกเขาไม่ได้กลัวมึงเลยแม้แต่ครั้งเดียวเขาแค่ฉี่แตะแล้วก็ลื่นฉี่ตัวเองแล้วก็หัวล้มฟาดพื้นตายเลยความผิดเป็นคนเดียวเลยนะไอผีเหี้ยเราจริงๆนะคนดูผมเริ่มสงสารผีแล้วว่ะผมด่ามันแทบเกือบทุกแมปทุกภาคทุกภาคของเกมอะแล้วก็
I am heading to Robloxian Hospital. Will you run or hide?
ที่นี่วิ่งมันกำลังจะเข้าโรงพยาบาลเหรอโอเคมาเลยมาเลยมาเลยกูรออยู่กูถือ Desert Eagle คราวนี้นัดนี้ต้องโดนหัวมึงอะจบเกมครับโอเคถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ